ไปล่องแม่นโอลำ สีสมเด็จเด้อแจวกำ อาจสามารถเมืองจัตุ อำเภอเมืองทั้งจังหาร แต่ละงานบ่มีเว้น มาคอยเป็นกำลังใจ ไหลเข้าไปหลังห้านเพิ่มของมาตอนฝาก ภาคภูมิใจแสนซาบซึ้ง แฟน เชียร์ตึง พอพญา จำติดตาบ่ลืมได้แถวโพใช้เคยไปลอง เขตอำเภอพ้นทองเมื่อว่าดีน้องพ่อคุณพระคุณผ่านจังเมียนลายเออเออเออ ว่าแต่ไปลำใส พี่น้องลังเด้อลาย ลายเอินมาใส่มาได้สวม ความภูมิใจ พี่ละผมแฟนส่งมาบ่เคยแลง กิ่งเชียงขวัญบ่เคยแหง นั่ง เชียร์กันแห้งแหง จนฟ้าแจ้งอยู่กับที บ่ลืมน้อง บ่ลืม พี่ทวัดบุรีบ้านอุ้มเมา ยังคือเขา บ่เปลี่ยนไป เออ เสลภูมิยังเจอได้ คงมาใส่ต้นน้องอี พนมไพรคนดี พี่บ่ลืมแต่ข้าวพุด บ้านสามขาพนซ้าย สุวรรณภูมิน้ำเข้าเมืองศรีภูมิ เคยอุ้มเกลือ บ่แจ้งหุ่งบ่ขึ้นมือ ฮอดมือเศร้าย้ำล่างนาจะโง่คง บอกสังกัน จากหลายวันบ่ลืมเลือน จากหลายเดือนยังจำได้ ทางเกษตรวิสัยเมืองบุรี บ้านจาน เออ เออเออทง ปทุมราชบ่ลืมลงเหมือ วีระพงษ์ยังจือใดขอกะมาหลับใส่ เสียน ไกลไกลอย่าสุลืม วีระพงษ์วงศิลป์เนือง ยินดีมาลาข้าโนย ขอน้ำหอยผู้เป็นพ่อ ยังรอคอย ว่าหมูเจ้า สิไปเว้า เออเออเออโอ้ย เมียนข่าวหา สักภาพฟัง โอ้ โอ้ เออเอยโอ้โอ้โอ้ย ลานา ลานา ขอบคุณเสียงตบมือ ครับ เกิดว่าพี่น้องพ่อวี่กันแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับเขาเป็นพี่น้องกันพักดันมาจนมาวัดมือนี้
ครับ
นะครับจากได้มีคำว่าศิลปินผู้ไทยครับฝากไปกับพี่กับน้องมีบุญมีงานนะครับเออ บ่เลือกมือโทรหาพ่อวี่ได้เลยราคาเท่าไหร่คอยคุยกัน
ครับ
นะครับเบิกระยะทางใส่กันเนาะเอาต้องขอบคุณทางนะครับวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหน่วยงานภาครัฐทุกส่วนนะครับที่มองเห็นความสำคัญนะครับในงานครั้งนี้นะครับบุญประเวทมีหมอลำนะครับแล้วก็ฟังเทศนำอันนี้เพิ่นอาบุญบุญสมบูรณ์แบบบุญสมบูรณ์แบบนะครับเป็นบุญที่นะครับที่ยิ่งใหญ่ นะครับบุญ เดือนสี่นะครับฟังเทศนะครับฟังลำบอมสอดแข่งแห่งดีด้วยเนาะเอามืออื่นกันบ่อิ่มบ่เต็มนะครับไปพุ่นเด้อ
ครับ มื้ออื่นอยู่เกษตร
เกษตรวิสัยครับ
ครับ
อีกคำขึ้นหนึ่งของศิลปินผู้ไทยสำหรับหล่าเอาไว้เพียงแค่นี้
นั่น
แต่ว่าพี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อไหร่
ลา
ครับ ถ้าเบิ่งบางหลาก่อนช่วงรับเรื่องต่อก่อน
โอ้ยยังบ่ทันได้แล้วยุติลา
ลงไป เนี่ยยังกระพงอยู่นี่
ลาเขาใส่กับเด็กน้อยอายุบ่เกินสิบปี
เอาอันนี้ก็บ่ทันได้หลายได้แหละผมก็บ่ทันยาวอยู่
เอาพี่น้องอีหลีตัวหลังคือแปลงคือกระเดโกนหัวกับพ่อว่าพี่น้องเขาฟังแน่พี่น้องเขาหลายคนสงสัย
ครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับพี่น้องไปรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับเป็นกำลังใจพ่อวี่ด้วยเด้อได้มีโอกาสไปแสงเรือค่ายออกเป็นตัวสำคัญ
ครับ
นะครับอยู่ในค่ายออกเป็นคนคนหนึ่งนะครับอ่าเป็นเกินมาเป็นพอพระเอกก็ว่าอะไรเนาะนะครับมีฉากหนึ่งที่ได้โปงผมนะครับทำสุดๆในงานครั้งนี้นะครับไปเป็นกำลังใจพ่อวี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับออกทุกโลกนะครับทั่วประเทศไทยหรือว่าทั่วโลก
โอขยับเข้ามาแล้วเป็นกรกฎาคมพ่อมัน
นะครับ ขยับเข้ามาแล้ว
ครับใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องครับ
นะครับเอาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญค่ำคืนนี้พี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อบักหลาซื้อลงไปเขียนคิ้วใส่ก้นตาใส่ชุดเพชรขอรับชนก่อนแอนนำมารับสู่พี่น้องฟังจนถึง ครับขอบคุณครับอันนี้บริตัวเด้
เป็นอย่างอรซอนอ่อนแอน
กะฮะห้างหุ่นนี่แล้ว
หุ่นไผ่
หุ่นหลา พงหัวให้หนังลูก
โอ้โอ้หุ่นลาเนี่ยล่ะพี่น้องครับ
คุณเขามาอะไรนะคุณเอายกไปแจ้งตัวจังบาทก่อนครับขอบคุณสุบินองฟังศาสตร์ที่สองครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณข้อมูลคุณครับ
พี่น้องปรบมือเป็นแรงใจแน่พี่น้องครับพอดรวีรพงษ์วงศิลป์มอบความสุขให้พี่น้องนะครับทางการคอนเสิร์ตขอบคุณทุกความรักทุกแห่งใจพี่น้องเข้ามาอื่นมาหา ทีมงานโลพานวิเศษศิลป์นะครับเหมือนสุดท้ายเป็นสาวหน่อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องครับกับงานอันยิ่งใหญ่นะครับบุญพระเวทบังเทศมหาชาติจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดนะครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับน้ำปลาร้าตาวีรพงษ์แซ่บนัวคู่ครัวคนไทยพร้อมกับปุ๋ยไข่มุกเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดกผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศคอนเสิร์ตลูกทุ่งช่วงที่สามเริ่มต้นกันที่ศิลปินพระเอกสดนำชัยท็อปไลน์ไดมอนด์มอบความสุขให้แฟนๆครับ
ผู้บ่าวจากทางยโสธร บ่าวสด นำชัย บ่าวหมอลำสิงท็อปไลน์ไดมอนด์ นะครับเจ้าผู้ไล่เตรียมโต เปิดไปบางไหนก็พอแต่ไล่ ลายเปิดแขนลายแขนเปิดขาลายขาเปิดหน้าลายหน้าลายทุกจุดต้องสดนำชัยจากท็อปไลน์ไดมอนด์ครับ
วันน้ำใจกับสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องเลยทุกทุกคนครับ ฝากผลงานที่กระไปของสอนน้ำใจภายใต้บ้านท็อปไลน์ในบอล รักลาที่ผ่านนาคอยพี่น้องหนาวิธีศิลปินผู้ไทยในฟังก่อนไหวครับ สวัสดีทีมงานพี่ติ๊กเลยนะครับ ลืมแล้วสัญญา นัดไว้บ่มาที่ ผานางคอยสายลม พัดมาวอยวอยหัวใจละหอยอยู่ที่ ริมผา หน้าผู้พุทโธ หันไปฟังลาวคอยคนหา มาคือจังเจ้าลืมสัญญาวันหลวงปู่พมมา ถึงหา ลูกคืน บอลมันก็ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ พอรับเสียงเป็นพิธีไม่ได้ซีหาเมื่อครับพี่น้อง ส่งความสุขไปถึงด้านหลังมือบิ๊กด้วยนะครับ เงินใจขาดลมสายลมพัดมาวอยวอยน้ำโขงแม่ฝั่งน้ำคอยอยู่ใจลอยคอยหา คือจังชื่อผาลืมสัญญานางคอยทักเขาเจ้ามาติดคอยจังนี้ไป แล้วไม่ บอกลา อยู่ใส่ละน้องน้อง อยู่ใส่ละน้องน้องนัดกันมาแต่แล้วคนเดียวใจลืมลบเลือนบ่ได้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  ไปแล้วแม่นบ่มาลืมสัญญาหน้ามามองนั้นลืมฮักกันแล้วบ่น้องลาเจ้าลืมสัญญา หน้า ผู้โจ ยังกินพาเจ้าบ่มาแล้วพานางคอยอายืนเป็นหน้าลอยที่พานางคอยเจ้ายังบ่มา นัดกันดีลืมแล้วตีคนเคยสัญญา ตอนหน้าหลวงปู่ผมมาเอาสัญญาสิหากัน จนตาย อยู่ใส่ละน้องน้อง อยู่ใส่ละน้องน้องละนัดกันมาแต่แล้วคนเดียวใจลืมลบเลือนบ่ได้บ่ได้โอ้บ่ได้บ่ได้ ตายแท้ยังแน่นอนทำกับตอนได้เลยผิดหวังหัวใจเพพังที่พานางคอยหัวใจเพพัง ที่ พานางคอย กล่าวสวัสดีพี่พี่น้องเมืองร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกิดสู่ทุกคน งานเปิดพาเจ้าก็มาแล้วพานางคอยให้ยืนเห็นหน้าลอยที่พานางคอยเจ้ายังบ่มา นัดกันที่ดีลืมแล้วตีคนเคยสัญญาตอนหน้าหลวงปู่ผมมาเอาสัญญาสิหากัน จนตายขอบคุณพี่วันครับ ขอบคุณหลายๆครับ อยู่ใส่ละน้องน้องละ อยู่ใส่ละน้องน้องละนัดกันมาแต่แล้วเดียวใจลืมลบเลือนบ่ได้บ่ได้โอ้บ่ได้บ่ได้ ตายแท้ยังแน่นอนทำกับตอนได้เลยผิดหวังหัวใจเพพังที่พานางคอยหัวใจเพพัง ที่ พานางคอย เอิดกันเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็นเอิดบอลลัม ขอบคุณพี่วันนะครับทีมงานผิดทีมอยู่ใส่นอ ซื้ออีกเพลงหนึ่งครับพี่น้องพิเศษสำหรับมีลำแฟนเพลงมีหมอแคนแฟนบอลลัม มาวันนี้ผมไม่อยากตอนฝันนอกจากเสียร้องเสียร่ำเสียปีเสียแคนสะอื้นไหวพรพิเศษสำหรับผู้บ่าวผู้สาวหนาวที่เรากันครับ สวัสดีครับ มีความสุขหลายๆครับ โอ้ยมาหนาวเลย วีนอนน้ำนอนน้ำเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนกระบวนคือแต่งงานเจ้าแต่ดอกเห็นแต่น้องเขาคู่แยกกันตัดสัมพันธ์ดังระที่ลงเพลงนี้สุขีมันในสัมพันธ์ต้องแก่ในใจแน่สังอยู่สู่เจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานนางบานหัวใจเราในตัวเราเพียงเขาว่าโอ้พังขวัญน้องสั่งว่ายังพังไม่มาในงานทางคนพี่แต่ว่าพี่คิดที่ตัวเห็นสติเป็นแล้วต้องได้พ้องใจไว้เลยมาให้มันเหลือใจผมเกินเสียใจอื่นจากไอ้บ่อยพอนให้สุขไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนั่งพ่อไปทางหมดเอาถูกที่ใจลงมา สุขเกิดนวลรางเมื่อรับนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ๋ยที่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสามเธอก็เป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดจ้าบันไม่เห็นเขานั่งผู้ข้อต่อแขนโอ้น้อแฟนคงสุขแสนดูดดื่มรู้ไหมน้อว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำไทยอยู่เอ้าเสียงเขาว่ามาเด้อคนเอ๋ยเหมือนคำย้ายว่าคนเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลังให้กันนะก็ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังลังให้นาง เออ จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนะ ทางต่อไอ้สิขอตายตามตึงทางต่อไอ้สิขอตายตามตึงยืนแต่น้ำมองให้หัวใจเต้นสั่นใจส่งที่ได้พี่แต่พี่ดวงไม่หมานความเสียหายคนผมมีได้ถึงจังใดก็สิทนอดกันพอพอหันไปห่วงทำรถจีที่ทนควรน้องคนเดียวฮักคนเดียวแห่งเดียวออกเขาเขาผู้มาที่หลังในยังใจน้ำมูเอาเด้อสุดสิขอเป็นท่าพานเอาเด้อสุดสิขอเป็นท่าพานในสามล้านสนองให้ขอห้องสมพรเสียงอ่อนดอนจากพี่คนหญิงบางพี่หญิงคนสวยไปเสียงเขาอ่อนโชคดีนะอ่อนผู้ดมที่จะวาง ขอให้ รักของน้องจงจีรัง เสียงกับผู้ผิดหวังสื่นสั่นจงฟังที เจ้าสุขีส่วนที่นี้เจ็บช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกว่าเป็นสักขีข้าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จากไกลใจดอกน้อยจะเป็นน้อยก็พังใจดอกน้อยจะเป็นน้อยก็พังสักเมื่อวานจะบอกความสำคัญขึ้นมาสะอื้นมันมาซ้อนหัวใจผมไม่ไปเขาดักมันผู้ห้องน้องแท้ผู้มาแล้วนะ อีกจังน้อยพอกันในช่วงเรื่องเราก่อนครับพี่น้อง เมื่อนี้ผู้ใดมาเบิ่งศิลปินผู้ใดขอให้รวยขอให้รวยสุขขังสุขีมั่งมีร่ำรวยหล่อๆสวยๆถูกหวยทุกงวดนะครับงวดว่านพอถืองวดนี้ก็จะถือมาแล้วมันนี่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ขอบคุณที่ดูแลเรื่องต้องก่อนครับ ขอบคุณครับ
ให้บอลองรอ มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกันต่อ ให้ต้นกระมวลก่อน หวังใจบังไฟอ่อน
บุญบังไฟลานบุญบังไฟลานเจียวบ้านใจ ไอ้หนุ่มบ้านไกลพอสาวเพียบอ่องตองหนุ่มป้าจะเบิ่งหนุ่มป้าจะเบิ่งเบิ่งค้านกองสลับทำนองเบิ่งน้องละฟอนแอ สลับทำนองเบิ่งน้องละฟอนแอ อยากยับสนอนอยากยับสนอนมาซ้อนวี ผู้เกียบปีลีอยากได้ลองเป็นแฟนข้าดอกอีดองข้าดอกอีดองมาจากแสนให้ไอ้บุญแกนได้แฟนเป็นเจ้าเด้อให้ไอ้บุญแกนได้แฟนเป็นเจ้าเด้อ เจ๊เจ๊ ผมต้องกับพ่อใช้กราบสวัสดีพี่น้องครับ แล้วบัดนี้กันฟังเสียงเพิ่งกระเดือทุ่งดังเวินดังเวินกระดองกระนา กระดองวันนา กระดองวันนาทางไอ้วันลังฟังเสียงแข้งเบาไล่ตอนวันดังละต่อยละต่อยและแดงละต่อยและแดงละต่อยและแดงอะไรละหลอดต่อยละต่อยอย่าไปซอยอีนา โอ้โหละจะบวชแขน พอไปแขนย่อมือสุดสอง บุญออกรอกขาเสาดังลาม แก้มมาทำสูงยาวขาดลาย อยากสีฟาดใส่แดดยาพูน หากระตูนตูนตูน เดี๋ยวบางคนเห็นตูนย้อนย้อน คนตาคนหาไอ้บ่นอง เสียงไอ้อ่อนวันพระดังก็พี่สิฟังไอ้ในบ่คนดีมาบ่แล้วไอ้ก็บ่อยากดี มือที่ว่าจีเกี่ยวสาวจนยามเจ๊เจ๊ โอ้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 แล้วไม่โอ้แล้วนะใจพยาแล้วไม่คอยขับซึ่งอยากมาถึงนอนเปื่อยก็ขังอยากมานั่งนอนเปื่อยก็ขาในพระนางก็จะได้พอดีไว้ผมเพลงสาวบางไฟลันเห็นเมืองบ้านหัวใจต้องอุ่นสาวสุวรรณภูมิเห็นเมืองเกินลอยไอ้อยากปล่อยเราไม่นั่งคนไทยหัวใจของชาย โดนบุญฟังไปลา ดอกเอ้ยเราก็ดอกแก้วก็ดอกเย็นแก้วการออกน้ำพุไอ้อยากละไอ้อยากดอมลมไอ้อยากดอมลมเราไปทางเมืองนี้หัวใจไหลลงสนีหัวใจเรามาลงสนีอยากให้ฮักพี่ ด้วยกันจากลา คิดเห็นหน้าทักไอ้แค่ดามาจากฝ่าของเตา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 เตือนดังดึงเตือนดังดึง เจ๊เจ๊ เห็นเห็นเท้าสองเขาหักมันเอาไว้จะมือแกงแกมแค่เช็คพอหอมเอาไว้ปากเขาแจงเงียบบุญบังไฟลำดินสู่วันนับภูมิปันน้องไอ้ที่มองกันฟ้าหอมตุ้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 มสารตุ้มตุ้มมาบุญสีพุ่มคือปีนี้ ขึ้นมาเมืองสีพุ่ม คือปีนี้ เสีย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ยังอยู่ในช่วงเมดเล่ก่อนลำครับ มอบความสุขให้พี่น้องเป็นแฟนกันต่อ น้องอาร์ตอลิ
อาดาลิสวัสดีครับ เนี่ยบักสาวข้างลำทำนางลงจะเลี้ยวมาเห็นนุ่งจะใส่ เยี่ยมใส่
ใจก็แค่มือแอบเอาไว้สร้างเก็บให้แต่น้องคนก็สนใจ
เดินเพื่อนเรา ถ้าจะยิ้ม
พี่ก็ยิ้มใส่ผู้หญิงใส่แค่นั้น
ไม่หรือใช่ใจใจนะ
จะใช่ได้ลงตาดี
หากมีมนต์ดังคุณแทนหากมีมนต์ดังคุณแทนจะเสกให้แม่แต่ตั้งตมาจะเป่าไรมนต์คาถาจะเป่าไรมนต์คาถาให้แก้วตาลงหัวกระบัง จะทำให้เธอสุขมาลึกๆข้างในใจชายรู้มันเหมือนกับคนกระบายรูปหัวใจหัวใจจะดีสิ่งตาลอยไกลแล้วไม่เป็นผู้สิสุขจะเดินเกิดเกิด จิต
จะสู้แม่ก็บ้างมันสิตายได้ยังสิไปลงทางนอกมันลองของแต่มาใจของพี่ท่านบ่มมือนี้สิบ่ได้สึงนะ
อย่ามารักคนของน้องสายตาน้องเป็นของพี่ชายจะเน่ละเธอได้จะได้จะเน่ละเธอได้จะได้เป็นผู้ใดมาได้จากนี้ ยิ้มเดียวกันดีใจกับเพิ่น ยิ้มเดียวกันดีใจกับเพิ่นตุ้มเพิ่นเสียใจพี่ชายถ้ารักได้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  ถ้ารักได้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  ถ้าแอบน้องตามมา มองในเจ้าพบเงาเจ้าผู้ใดลำลามไอ้อยากทำให้ลำสีกับพี่จังไรใจบางไอ้สิไปก่อนหัวใจบางไอ้สิไปก่อนหัวกันจะว่ากันช่วยให้ลอยบัวมาให้ลอยบัวมาหาอาย
มอบความสุขให้พี่น้องเป็นแฟนกันต่อครับ เมดเล่ก่อนหรอ น้องหอยอีส เหรอ
เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางเบาะหลังบ้างบ่มีตังค์ใจเบาะหลังบ้างบ่มีตังค์ใจครับคนไหนละเอิญขึ้นใส่จะนี้รถแท็กซี่ ที่ผมแท็กซี่บ่มีเลยกันเศร้า ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องการงานการเปิดหยุดเรื่องสงสารไปเรื่องเธอละแม่พัดตาจอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คนเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเงินจะบอกสองแถวน้องแก้วได้ไม่เรียกแท็กซี่ว่าผมบริการ คนขับแท็กซี่ก็ยังบ่มีลูกเมียเสียกับเราสิเอาเป็นติดหน่อยเสียกับเราสิเอาเป็นติดหน่อยหารถคอยจอดไว้ขอได้ขนาดนั้นผมสู่บ้านทางนั้นซื้อพี่เพียงแค่นั้นแม่เขาให้ มาได้ทางให้เขาให้แม่หน่อยคนดีรถแท็กซี่คันไม่ใจไฟไปพุ่มหัวใจเปลี่ยนไม่หรือซามันซะได้ใจเกิดแท็กซี่งงต้องวุ่นก็ได้ขึ้นสังคม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำมามาสิคนขับแท็กซี่ฟังสูงสูงต่ำรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำเรามาเรานับเวลาตาเชื่นบานถึงบ้านเราจะเข้าถึงข่าวเราจะเสียแต่ก็เธอเราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสมมาในสวนสีไม่หานถ้าเนี่ยผม วันนี้เห็นก็สนุกกันแล้วทางนี้พวกแท็กซี่น้องปีมาเอาให้มันเดินเสียอย่างเก่าคือมันนอน บ้า ขอบคุณกำลังใจจากพี่สาวคนเด้อ
เมเล่ก่อนหลับครับมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกันต่อ ขุนละดากาฬสินธุ์
ลากาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ มาพบรักและเจอที่บึงพลานจิตใจผู้ต่างและเจอก็แอบรักเขา เพียงบางจะเล่นสักกันของเรา ว่าบ่ายวันเสาร์ที่บึงก็นั้นมีงานนั่งมาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนคือนกสังขอนให้กลายเป็นน้ำตาพี่ตาน้องเธอมองกันนานโอ้บึงพลานของเราและเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัยมันไม่ไป ก็รอยเอ็ดกับพี่ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวาร บุรีไปเอ็ดคือกันมาสร้างสะพานไมตรีคนตัวคุณพี่ไม่มาแต่ มาขอ ขอเสียงพี่น้องละเอียดมากกว่าเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ จะกันงานบุญพระชัยหัวใจตรงกันจะจอจะกันงานบุญพระชัยหัวใจตรงกันจะจอเพราะแต่ของที่เอาแต่กับพี่ของน้องพี่ก็ยังแต่แต่เดี๋ยวพี่จะเอาสิ่งที่เราแย่ที่พี่จองน้องก็ยังไปหลุดแท้ลูกพี่แม่คุณสีที่พอว่าของของของน้องเปลี่ยนใจ ที่ผมเอาเราที่บึงพลาน ลอยที่บ้าน ใจ วันหนึ่งจะได้เรือกับใครแค่เป็นลมใจน้ำตา เราเรามันเห็นเราที่ก้าวสองของสองงานเราเรามันเห็นเรา ที่ก้าวสองของสองงานเมื่อที่บ่าเสียงคงเป็นละการจะยังบอกว่าบอกเขาทำไม่ได้ผู้ได้สองมีคนเสียงขึ้นถ้าเพียงทางเรือก็ไม่ก็มันไม่ของใจยกลอยก็ไม่